สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณค่ะเร็วๆนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ เมขลารามสูรค่ะใบแรก พระแม่ปราวตีค่ะ พระพรหมฤาษีค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ค่ะ พระพายค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ คุณค่ะ ต่อสู้แข่งขัน ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถความเก่งความเพียบพร้อมความสุขุมรอบคอบเยือกเย็นของคุณนะคะก้าวผ่านอุปสรรคไปได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะเพราะคุณนะคะมีความจิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยนมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เป็นผู้ชายก็นารีอุปถัมภ์ค่ะ เป็นเด็กก็เนี่ยค่ะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ คุณเป็นเด็กก็ผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นที่เคารพรักของเด็กของลูกหลานบริวารนะคะ จิตใจดีเป็นบุญเป็นกุศลเมตตาความน่ารักความสดใสนะคะแล้วความต่อสู้ความใช้ความสุขุมรอบคอบเยือกเย็นผ่านอุปสรรคไปได้เป็นที่รักใคร่มีคนช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยค่ะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ค่ะสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีคนเมตตารักใคร่ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้ใหญ่จะทำอะไรก็สำเร็จค่ะ ขอโทษค่ะเสียงรถเสียงดัง อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ความนี่ค่ะต่อสู้เข้มแข็งอดทนของคุณ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือความดีของคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองทำอะไรคุณก็จะประสบผลสำเร็จค่ะในเร็วๆนี้ความสำเร็จ แล้วคุณนะคะมีอาวุธมีความรู้ความสามารถสติปัญญาความสามารถของคุณนะคะสามารถเผชิญอุปสรรคปัญหาก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ ถึงแม้คุณนะคะจะต้องอดทนเหมือนจะทำอะไรต้องเหมือนคุณนะคะมีกำลังกายกำลังใจอดทนที่จะประสบผลสำเร็จแต่มีอุปสรรคปัญหาให้แก้ไขอยู่เรื่อยๆแต่คุณก็สำเร็จสมหวังค่ะเริ่มต้นคิดทำอะไรสำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครอง ช่วยเหลือ ที่จะทำให้คุณสำเร็จทั้งผู้คนผู้ใหญ่เมตตารักใคร่เอ็นดู คุณเป็นเด็ก ก็เป็นที่เคารพเป็นที่เนี่ยค่ะ รักของผู้ใหญ่คนผู้ใหญ่ก็เป็นที่รักของเด็กได้การเคารพดูแล สิ่งดีๆค่ะที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้แล้วคุณมีความเข้มแข็งอดทนค่ะ ความเข้มแข็งความเฉลียวฉลาดสติปัญญามีความสามารถใช้ความสุขุมนะคะเผชิญอุปสรรคปัญหาอดทนต่อสู้แก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆได้ถ้ามีอะไรเข้ามา แล้วไพ่สรุปเลยค่ะ ให้ไพ่สรุป คุณเป็นคนเก่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเก่ง เฉลียวฉลาดมากด้วยความรู้ความสามารถทำอะไรก็สำเร็จค่ะ พระแม่รัศมีพระนางสุรวดี ความเก่งความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าอุดมสมบูรณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณก็เฉลียวฉลาดมีความสามารถเก่งในทุกๆด้านผู้คน ช่วยเหลือสิ่งดีๆค่ะจะเกิดกับคุณหลังจากคุณต่อสู้ฝ่าฟันเข้มแข็งความเข้มแข็งใช้สติปัญญา แก้ไขปัญหาอยู่เรื่อยๆได้